อ่ะกราบสวัสดีพี่พี่น้องชาว vaper ทุกคนนะครับ พบช่อง MeeN SIAM Vape สี่แปด วันนี้มาแล้วฮะอะตอมคอยเดี่ยวที่ ช่วงนี้ค่อนข้างกระแสแรงนะ แล้วก็เลยพี่ชาคิซีนายส่งตัวนี้มาให้เลยครับ CLAYMORE ซึ่งมีน้องคนหนึ่งเคยส่งมาให้แล้ว ก็เป็นทีมของผมเนี่ยแหละ แต่ว่าอยากได้แบบแกะกล่องอะไรเงี้ยก็โอเค เดี๋ยวจัดให้ดูเลย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการโมต่างๆนานาจะรวมครบจบในคลิปเดียว แล้วก็กราบขอบคุณพี่ชาคิซีนาย Vaper นะฮะไปอุดหนุนกันได้ ร้านแกมีทุกอย่างฮะ ยกเว้นสากกระเบือกับเรือรบ อ้าวไป คลิปวิดีโอช่องนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และที่เห็น สอง โลโก้แบบนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะสนับสนุนจากพี่ชาคิดซีนายเวเปอร์ ขอบคุณพี่ชาคิดมากครับ
너 위해서라면 난 슬퍼도 기분 척할 수가 있었어. 너 위해서라면 난 아파도 강한 척할 수가 있었어. 사랑이 사랑만으로 완벽하길 내 모든 약점들은 다 숨겨지길.
อ่ะวันนี้มาอ่ามาเริ่มดูกันครับ ก็จะเป็นหน้ากล่องก็จะเป็นเขียนว่า CLAYMORE อ่าตัวยี่สิบสองมิลเอ๊ะทำไมมีคำว่ายี่สิบสี่ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยจะมียี่สิบสี่ซึ่งมันฐานมันนั่นเองนะฮะสามารถแปลงได้เพราะว่าสมัยนี้ตัวตัวฐานอะตอมจะค่อนข้างใหญ่กันแล้วบุหรี่ฟ้าสมัยเนี้ยนะฮะ ก็จะมีทั้งจะมีทั้งหมดสี่สีนะฮะน่าจะเป็นไม่รู้ว่าดำชุบจากที่ได้เอาของน้องมานะอ๋อเป็นดำแบบ ยังไงอะดำที่เหมือนทาสีแห้งๆอะไรประมาณเนี้ยแต่วันนี้จะมาในสีนี้นะครับ เป็น steel สแตนเลส น่าจะสีนี้ไม่ก็สีนี้เนี่ยแหละจำไม่ได้ละอ่ะอุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมี อะตอม CLAYMORE RDA หยดสูบนะฮะ คอยเดี่ยว แล้วก็มีคู่มือ user user manual เข้ามา แล้วก็จะเป็น Go Pin บี เอฟ ก็คือใช้กับ strong pin หรือกล่องกล่องบีบนั่นเอง นี่อะไรสำลีเหรอ อ๋อ นี่ลวด ฟิวแคปตัน เฟอร์มอสเตปคอย accessory อ่าแล้วก็ carton อ้อมีสำลีมาให้ด้วยเนาะอ่ะหน้าด้านด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นยี่ห้อเขาอ่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นอ่ะผมผมว่าได้ตัดตรงนี้ออกไปแล้ว ตัดพลาสติกครับอ่ะกล่องเขาจะเป็นสไลด์มาแบบนี้ปั๊บ โอ้โหเป็นไงพรีเมียมไหมเป็นเงาเงานะเนี่ย โอ้มีทั้งมีสี่ด้านเลยหรือเปล่าอ๋อด้านล่างไม่มีอ่ะด้านข้าง จะเป็นกล่องเปิดนี้นะครับอึ๊บ มีอะไรมาให้บ้าง โอ้โห เป็นไง แผงติดด้านหน้ามาสวยเนาะ อ่า เป็นสีแบบว่าเงาเงานะครับ ตรงขอบนี่เหมือนกัน โอ้ ผมชอบกล่องเขามากเลย เดี๋ยวหลังซื้อแต่กล่องไม่เอาอะตอม <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะ แล้วก็นี่ ตัวอะตอม CLAYMORE เราก็นอนอยู่ตรงนี้อย่างสบายใจ อึ๊บ อ๋อ นี่ user manual เอาเป็นดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาภาษาอังกฤษ เดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะ เจอแล้ว ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆมานะครับ เนี่ย พอแยกระเบิดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ก็จะมี เอ่อ อะแดปเตอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ drip tip ไม่ใช่อะแดปเตอร์ drip tip แล้วก็ top airflow แยกออกมาระเบิดให้ดู แล้วก็เป็น ตัว cap ของเขานะครับ ซึ่งมี cap ครอบอีกทีนะ แล้วก็จะเป็นตัว deck แล้วก็ตัว pin ห้าหนึ่งศูนย์ ใส่กับกล่องบุหรี่ไฟฟ้าได้ทุกรุ่นในโลกใบนี้นะครับ ที่เป็นขั้ว ห้าหนึ่งศูนย์ จะได้ไม่ต้องถามกันอีก แล้วก็จะเป็นมีมาให้สอง pin มี pin แบบ sconk pin ก็คือกล่องบีบนั่นเอง แล้วก็จะมีแหวนรองมา อ่า ทำให้เราใส่ได้แล้วแบบมันดูเท่อะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อไปในกล่อง accessory เขามีอะไรให้มาบ้าง อ่า ก็จะเป็นถุงมาอย่างนี้เลย ไหน เดี๋ยวผมเทออกมาเลย สามถุงนี้เขาก็จะมีลวดเป็นแบบพันขาถ่าง แล้วก็สำลีมาให้นะ โอ้ ครบเครื่องเลยนะ เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อน ลวดเขาเป็นขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะใช้ลวดตัวนี้โมนี่แหละ อ่ะ น่าจะเป็นแกนสาม เห็นไหม ผมเอา ไอ้นี่มาวัดเลย นี่จะเป็นแกนสาม โอเค เนาะ ประมาณแกนสาม โอเค พันห้ารอบนะครับ แล้วก็สำลี โอ้ สำลีนี่ใช่แกนสามหรอ นี่มีสำลีคัตตอนมาให้ เรียกได้ว่าซื้อตอมตัวนี้ไปก็ใส่ลวดสูบพร้อมสูบได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็เป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆ มีไขควง มีไขควง มีหกเหลี่ยม แล้วก็ O-ring นะฮะ แล้วก็น็อตสำรอง โอ้ ให้มาสี่ตัวเลยเหรอ แล้วก็ pin บี เอส สกอง pin ที่มันเป็นรูๆอะฮะ อ่า แล้วก็ให้ drip tip มาด้วย อ่า อันนี้น่าจะสูงขึ้น อันนี้น่าจะทำให้รีดกลิ่นครับ เหมือนว่ารีดกลิ่นลงมา ซึ่งมันจะเล็ก เล็กกว่าตัวนี่ของมัน เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูอีกรอบนะ ส่วนต่อมา อ่า ก็อะตอมเรามาแล้ว ขออนุญาตซูมหน่อยนะ อ่ะ นี่ก็เป็นตัวอะตอมเรา ปั๊บ นะ เดี๋ยวผมแกะออกมา ปุ๊บ มาถึงแหวนหล่นก่อนเลย <laughs> เอามา เดี๋ยวผมปักลงที่วางอะตอมให้ ปั๊บ โอเค อ่า นี่ฮะ อย่างที่ผมบอก คือเขาจะเป็นแหวนนะครับ แหวนรองจริงอะตอมมันตัวแค่นี้ ตัวเล็กๆแบบนี้ ซึ่งบางทีเราจะไปใส่กับ เอ่อ ตัวอื่นเนี้ย เราก็จะลองให้มันดูสวย มันก็จะเป็นแบบยี่สิบสี่มิล อ่า และแถมยังกันพวกน้ำยาซึมน้ำยาหกมาด้วยอะไร อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมเปิดไล่จากด้านบนให้ดูเลย อ่า โอ้โห เด็กของเขานะ คือเรียกได้ว่าจะพันทวนเข็มหรือว่าพันตามพันตามเข็มนาฬิกาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นน็อตปากแฉก เสียดายเนาะ น่าจะเป็นน็อตน็อตปากแบน ผมกลัวหัวมันรูดอะไรเงี้ย อ่ะ ส่วนเรามาดู cap กัน cap นี่ก็จะแบ่งออกเป็น part ๆเช่นกันนะครับ อ่า ก็จะปรับรูลมได้ เดี๋ยวผมปรับให้ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่าในกล้อง เดี๋ยวขอปรับกับอะตอมก่อน เออ วันนี้ ซึ่งที่เห็นมันหมุนง่ายๆแล้วเนี่ย คือผมไปทาวัสลีนมานะฮะ ให้มันลื่นๆหน่อย นี่ จะเป็นแบบนี้นะ ปรับรูลมได้ อ่ะ นี่คือเปิดสุด เปิดโล่งสุด เห็นไหม เปิดโล่ง แล้วก็จะเปิดปิดออกมานิดนึง อ่ะ ปรับครึ่งหนึ่ง เห็นไหม หรือจะปิดหมด เล่นได้หลาย feel ครับ จะเล่นเป็นสาย เอ็ม ที แอล ก็ได้ จะเล่นเป็นสาย Direct to Lung ก็คือการสูบสั้นๆ แล้วก็พ่นออกก็ได้ครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่า แล้วที่ผมบอกก็จะมี drip นะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า โอเค มี drip เดี๋ยวมันแกะได้ออกสองชั้น ซึ่งผมเห็นบางร้านเขาแถมของของแต่งมาด้วยนะ ฝา แกะออกไหม เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะ คือมันจะเป็นขาไปเสียบล็อกให้อะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะ จริงๆรูเนี้ยมันถอดออกมาได้ครับ แต่ว่าพอดีผมถอดไม่ออก แน่นไปหน่อยนึงอ่ะ เรามาชมตัวเด็กกัน อืม งานเก็บมาเนี้ยบนะ อ่า เป็นน็อตแฉกทั้งสี่ตัวเลย อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างหน่อย ป๊าบ เบื่อฮะ ไอ้พวกไม่สร้างสรรค์อะ เม้นหาอะไร ไร้สาระ นี่ตัวแหวนรองของเขา นะครับ เห็นไหม โอ้โห มาลอง อย่างนี้น่าจะกันแบบว่าบางทีเราหยดน้ำยาเกินแล้วมันซึมไปแคปอะไรเงี้ยได้ นี่ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวใต้ตัวเด็กของเขา เขาจะเขียนเลยว่า CLAYMORE อ่า ของอะไรวะ ก็จะมี serial number โอ้โห ตัวห้าเจ็ดแปด แสดงว่าพี่คิดนี่แกน่าจะได้เป็นตัวต้นๆเลยนะเนี่ย อย่างว่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมการโมลวดก่อน ซึ่งผมจะปรับมุมกล้องลงนิดนึงนะฮะ ให้มันเป็นแนวตั้ง อะไรเงี้ยจะได้เห็นกันชัดเจน เอาไป ผมจะโมอย่างนี้ก่อนนะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราเอาลวดมาวางกัน ซึ่งของที่เขาให้มาจะเป็นแกนแบบ คือมันต้องใช้ไขว้อันนี้กับอันนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นทวนเข็มน่าจะอันนี้กับอันนี้ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งโมลวดง่ายมากๆครับ สำหรับใครที่ดึงแล้วรู้สึกว่าน็อตมันฝืดเงี้ย ให้เอาน้ำยาแต้มไปหน่อยนึงนะครับ เนี่ย ให้มันยกออกมา ให้ลวดมันออกมา นี่คือตอนใส่นะ เห็นไหมอ่ะ ไม่ต้องขันออกจนสุดนะฮะ เอาแค่พอประมาณพอดีพอดี ด้านนี้ก็ไขออกมาเหมือนกัน โอเค หลังจากนั้น เอาลวดมา ผมใช้ลวดของเขานี่แหละ ปึ๊บ อ่ะ เป็นแกนสามนะ ถ้าแกนสามก็ต้องใส่กับไขควงนี่ได้ดิ เห็นไหม แกนสาม โอ้ ลวดเขาโอเคนะ ดูแบบว่าไม่หนาแน่น แต่บางทีลวดโรงงานอ่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันจะมีกลิ่น มีคราบน้ำมันอะไรเงี้ย มันไม่ค่อยแจ่ม อ่ะ เราก็เวลาเราใส่เราก็พาด พาดตรงกลางนะฮะ หาพวกไขควงพวกอะไรก็ได้ เกี่ยวไว้ ด้านนี้ เห็นไหม ด้านนี้นะ แล้วก็อันนี้ไว้ด้านนี้ โห ง่ายมากๆเลยนะเนี่ย เนี่ย ให้มันอยู่ตรงกลาง ส่วนมือเราก็ดันไว้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ขันน็อตครับ เนี่ย จับประคองมันไว้แบบนี้นะ ให้มันอยู่กลางๆ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดึงจัดแต่งอีกทีนึง อ่ะ เราเล็งให้มันอยู่ตรงกลางเลย เห็นไหม อ่ะ พอได้ประ เดี๋ยวนะ มันยังเปรี้ยวไปอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราดัน ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ผมจะเอาให้มันดีที่สุดแล้วกัน อ่ะ หลังนั้นแล้วก็ขันน็อตเลย ขอโทษนะครับ บางทีหลุดเฟรมไปบ้าง อ่ะ รู้สึกจะโย้ไปข้างหนึ่งนะ อ่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราหนีบจัดได้อีกรอบหนึ่งครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ข้างนี้เราก็เอามือดันไว้ ปั๊บ เข้าหรือเปล่า อ่ะ เข้า อ่ะ เราก็ขัน อืม ขันพอประมาณก่อนนะ อืม มันตรงกลางไหมอ่ะ เออ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมขอแต่งลวดนิดนึง อืม ประมาณนี้ ได้หรือเปล่า อ่า โอเค เหมือนจะเยื้องไปหน่อยปะ โอ้ โอเคแล้วล่ะ อ่ะ เรากดลวดลงหน่อยนะครับ กดหน่อย อย่าไปดึงหางสำลีมันยาว เพราะว่ามันให้มันแค่ประมาณนี้พอแล้ว อ่ะ ล็อกให้แน่นเลย มือกูสั่นเป็นป๋าเอสเลย อืม น่าจะได้เนาะหลังจากนั้นตัดเศษ อ่ะ เราก็หาคีมมาตัดโอ้ใหญ่ไปไหมเนี่ย เอาให้มันแบบสั้นที่สุดนะครับ ตัดจากตรงนี้ได้เลย อ่ะ เนี่ยอย่าให้มันเหลือเศษๆเนี่ยไว้ตัดให้สั้นนะ เดี๋ยวอันนี้ผมอธิบายคร่าวๆก่อน อืม อ่าให้มันสั้นๆแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องสั้นอีกครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวช็อต อ่ะเอาให้สั้นแบบนี้เลยนะฮะ แค่ว่ามันมันไม่ไปชนตัวเด็กอ่ะเดี๋ยวมันจะช็อตเอา อืม หลังจากนั้นเราก็ใส่สำลี เดี๋ยวผมขอเช็คน็อตอีกทีเพื่อความชัวร์ สมัยเนี้ยตอมไม่แพงครับซื้องานแท้ไปเลยฮะจะไปซื้อเลยงานโคนสามเดือนเดี๋ยวก็ต้องมาซื้อใหม่อีกเพราะว่า คืองานแท้สองสามร้อยเนี่ยมันแค่เอาไปลอง feel อะครับอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเรื่องเข้าใจว่ามันเหมือนกันจริงแต่ว่าด้วยเรื่อง เรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะมันสู้งานแท้ไม่ได้อยู่แล้วด้วยราคาของมันนะครับอ่ะเราจะให้มันอยู่ตรงกลางนะ เนี่ย คลิปที่แล้วเดี๋ยวหลายๆคนบ่นว่ามันไม่ละเอียดพี่ ก็จัดโมให้ไปดูเลยอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยเราจะเอาลมอ่ะจะช้อนเข้าไปใต้คอย ตรงนี้นะจะช้อนเข้าไปตรงนี้เวลาเราสูบปุ๊บมันก็จะมาปะทะคอยเดี๋ยวผมแย่ให้ดู เนี่ยฮะ ลมมันจะช้อนไปเนี่ย แล้วก็พัดขึ้นไปเวลาเราสูบอ่าทั้งสองด้าน คือผมจะชอบให้ให้ให้ลมอ่ะมันเฉียงขึ้นไปอย่างนี้ผมก็เลยดึงยึดลวดให้มันสูงหน่อย ประมาณนี้นะ โอ้ง่ายแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวเรามาเบิร์นไฟกัน อ่ะวันนี้ผมจะใช้เป็นเจ้ากัสร้อยวัตต์นะครับ เรามาดูค่าโอห์มซิ เนื่องจากมันเป็นคอยเดียวไง อ่ะ ค่าโอห์ม ศูนย์จุดหนึ่งห้า อ๋ออันนี้อันเก่า อ่ะ เดี๋ยวผมจะลดไฟต่ำๆเลยนะฮะอย่าไปใช้ไฟสูงนะเดี๋ยวลวดจะขาดเอานะเริ่มจากสิบวัตต์ เดี๋ยวก็เริ่มจากสิบวัตต์เรากดปล่อยกดปล่อยครับ ค่อยๆกดแบบนี้ อ่ะผมขอปิดไฟหน่อยจะได้เห็น อ่ะแล้วก็เพิ่มเป็นสิบห้าทีละห้าวัตต์พอเดี๋ยวลวดขาด ค่อยๆกดนะ อย่าไปใจร้อน ใหญ่ไหมเริ่มมาแล้ว เราจะกดปล่อยกดปล่อยมันจะเริ่มมาแล้ว โอ้สีลวดสวยจังเลย เอ๊ะทำไมข้างนี้ไม่มา อ่ะ ให้เราเช็คน็อตนะครับ บางทีมันอาจจะเวลาลวดมันร้อนแล้วมันขยายตัวมันอาจจะหลวม อ่าเห็นไหมเริ่มมาแล้ว เริ่มมาด้านนี้ละ แล้วก็เลื่อนเป็นยี่สิบวัตต์ก็ได้ อีกห้าวัตต์ อ่า พอเราได้ประมาณนี้แล้ว ให้ไปหาแหนบเซรามิกมานะฮะ หรือว่าจะใช้เป็นลวดปัด แต่ก็กลัวลวดเสีย เราก็บีบ เราก็หนีบมันหน่อย ให้มันพยายามให้ไฟมันแดงร้อนออกมาจากตรงกลางนะ เดี๋ยวผมหนีบข้างนี้หน่อย โอ้สีสวยดีจังเลยฮะ ใจเย็นๆนะครับ หนีบหน่อยหนีบหน่อย ค่อยๆบีบไป ไล่ไฟไปเรื่อยๆฮะ อยู่ที่
เอากี่บาทสามร้อย
อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้มาแล้ว มันก็จะแดงแล้ว โอ้โห สีโคตรสวยอ่ะ แม่ CLAYMORE ว่าแม่งเก่งจริงๆ นี่เป็นไงล่ะ สีซูมให้ดูกันเลย ลวดคุณภาพโอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดู โอเค เห็นไหม มาแล้ว ป๊าบ แดงร้อนออกมาจากตรงกลาง เอาพอ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว แค่นี้เองครับ เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูดิ เห็นไหม โอเคอยู่เนาะ หลังจากนั้นเราก็รอ รอให้มันเย็นนะครับ แล้วมาใส่สำลีกัน เย็นแล้วนะฮะ เราก็มาใส่สำลีกัน เดี๋ยวผมจะลองสำลีที่เขาให้ แต่พูดถึงนะใช้เคนโดดีกว่า เพราะว่ามันดึงกลิ่นกับรสชาติมากกว่าไอ้พวกนี้ อ่า เป็นเชือกรองเท้าใส่ไปง่ายๆครับ นี่ เป็นจะเป็นแบบเนี้ย หัวแบบเนี้ย เห็นไหม แล้วก็ มันแกนสามหรือเปล่า อ่ะแกนสามนะอันเนี้ย ปั๊บ หลังจากนั้นเราก็ลูด เดี๋ยวขอใช้แหนบหน่อย จริงๆผมว่าเผลอๆมันใช้ได้สองครั้งเลยนะแต่ไปตัดตรงไอ้ที่เป็นสำลีนะ อ่ะ ปื๊ดค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ไหว ค่อยๆดึงโอ้นี่น่าจะมากกว่าแกนสามอีกตรงเนี้ย อืม ค่อยๆดึง ค่อยๆดึง ปึ๊บ ค่อยๆนะเดี๋ยวลวดมันจะโยเอาครับอ่ะโอ้ใช้ได้สองครั้งนะเนี่ยเผลอๆเนี่ยเหลือเยอะแยะเลย เดี๋ยวดึงกลับมาหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมซอยออกก่อน ดึงกลับมาหน่อยปึ๊บ จะให้อยู่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราต้องยังไงเราต้องแต่งต้องซอยอีกนะครับ ว้าย เนี่ยตัดแค่ตรงนี้พอเอาแค่มันถึงตัวเด็กพอ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดก่อนนะครับอ่านี่ อ่าใช้แค่นี้เอง เห็นไหมใช้ได้สองครั้งนะเนี่ย เดี๋ยว ผมจะ ดึงไปดึงมาหน่อย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อ่ะอย่าให้มันแน่นมากครับแล้วก็ ซอยออกอย่าค่อยๆลูดนะฮะ ลูดออกมาฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ลูดออกมา อย่าไปทิ้งหางยาวนะฮะ โอ้ยอ่ะหลังจากนั้นยีฟูนิดนึง อย่าให้มันสำลีมันเป็นเส้นๆนะครับ เก็บให้หมด อย่าให้มันเป็นเส้นๆค่อยๆยีไปไม่ต้องรีบครับ จะมือใหม่มือเก่าผมว่าตัวนี้ใช้ได้นะ ง่ายด้วย เห็นไหมอย่าให้มันเป็นเป็นก้อนก้อนๆนะครับ ยีหน่อยยีหน่อย ยีหน่อย อืม อืมโอเคประมาณนี้ จริงๆก็ยีให้มันอีกนิดนึงก็ได้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาบางกว่านี้ก็ได้นะ อย่าไปใส่หนาฮะ เปลือง ปึ๊บ อืม ฝั่งนี้ปึ๊บ อ่ะหลังจากนั้นเราจะเห็นบ่อ ไหมบ่อเก็บสำลีเนี่ย เราก็ค่อยๆพับลงไปนะฮะ เอาปลายมันนะเข้าไป อย่าให้ไปบังรูลมนะ ครับ ตรงนี้เหมือนกัน เอาปลายเข้าไป ค่อยๆเกี่ยให้มันดีๆฮะ เกี่ยออกมาให้มันสวยๆงามหน่อย อ่ะ ประมาณนี้เนาะ เป็นไง เห็นไหม อย่าพยายามให้สำลีมันไปบังรูลมตรงนี้นะครับ เพราะว่ารูลมมันจะขึ้นออกมาทางนี้ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้น นี่ เรามาทางนี้ เห็นไหม เนี่ย อ่า ประมาณเนี้ย กำลังสวยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปหยดน้ำยากันดีกว่า อ่า วันนี้ที่จะใช้ก็จะเป็นน้ำยา เอ่อ ป๊อปคอร์นคาราเมลนั่นเอง ซึ่งหมดแล้ว จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออยู่แค่เนี้ย นิดเดียวไม่เยอะ นะครับ เอากัด burn เลย วันนี้ เช็ดเช็ดหน่อย เดี๋ยวไม่ฉวย อ่ะ เราก็จะหยดน้ำยา หยดจากตรงกลางลวดนะฮะ สำลีนี้มันจะดีอยู่อย่าง มันไม่ต้องแบบ burn ไฟไปด้วยอะไรเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวมันจะซึมเอง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า แล้วก็หยดไปตรงหน้าลวด หยดไปหน้าลวด ใจเย็นๆนะฮะ ให้สำลีมันชุ่มก่อน มันจะได้ดึงน้ำยาขึ้นมาดี เอาปลายแตะๆหน่อยก็ได้ อ่ะ ที่สำคัญตรงกลางต้อง ต้อง ต้องหยดจากตรงกลางให้เยิ้มให้ฉ่ำเลยนะฮะ ค่อยๆหยด มันจะค่อยๆซึมเข้าไปครับ อ่ะ หลังจากผม burn ไป เราจะ burn หน่อยนึงนะ เราหยดน้ำยา หยดสำลีใส่น้ำยาแล้ว สักยี่สิบวัตต์ อ่ะ แล้วเราค่อยๆกด อ่า เห็นฝอยๆแล้วออกมาแล้วเนาะ เราก็ปรับเป็นสามสิบเลย จริงๆยี่สิบห้าก็ได้ burn นิดนึง อ่า เห็นไหมฟูฟ้าฟูฟ้ามาแล้ว ไม่รู้เลือดจะได้เรื่องหรือเปล่านะ ตัวแถมเนี่ย สามสิบ สามเอ็ดก็ได้ อ่ะ อ่า เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว สี่สิบไปเลย สี่ห้าอ่ะ เบิร์นมาครึ่งทางแล้ว อ่า ได้ยินเสียงไหมฟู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 อยู่ คือถ้าเปลี่ยนเป็นพวกสำลีเคนโดอะไรเงี้ย ผมว่ามันอาจจะได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปะกว่านี้นะ ผมไม่ดูหรอกสี่ห้า ผมจะดูห้าสิบ อ่า มาเลยเห็นไหมเห็นละอองเส้นมันไหม เห็นไหม โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับไปสูบกันครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากผมโม แล้วก็ไล่ไฟ burn ไฟ burn สำลีให้ดู เราก็จะได้ออกมาประมาณแบบนี้ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะกด burn ให้ดูนะ จะอยู่ที่ห้าสิบวัตต์ เห็นเปล่า อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นไหม คือลมมันจะช้อนพัดออกไปจากตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมใส่ top cap ให้ดู เดี๋ยวผมใส่ cap ก่อน อ่ะ เล็งให้ตรงรูลมให้มันเข้าล็อกกลึบอะครับ คือลมมันจะเข้ามาจากด้านนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่ะ ลมเราจะดูดเข้ามาจากตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดสุดเลย อย่างที่ผมบอก พอลมมันเข้ามาจากตรงนี้ มันก็จะไปชนคอยเราลมนะ พอชนปุ๊บจะน่าจะเห็นอยู่เนาะ มันก็จะพัดลมขึ้นไปชนแล้วก็ออกมาทางนี้ฮะ เห็นไหม อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มที่สามสิบห้าวัตต์ก่อน อ่ะ สามสิบห้า เอาสี่สิบก่อนแล้วกัน ขี้เกียจปรับไปไกล อ่ะ สี่สิบวัตต์ ฟิลแคสตัน อืม อยู่เนาะ มาแล้ว อ่ะ มา เริ่มจากเปิดรูลมสุด เฮ้ย ช่ำช่ำได้อยู่ได้อยู่ แต่ผมรู้สึกว่าสี่สิบมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยถึงใจอ่ะ เป็นห้าสิบแล้วกัน เพราะว่าอันนี้หยดสูบอยู่แล้ว อืม เปิดรูลมสุดนะ ห้าสิบวัตต์ โอ้ ห้าห้า โอ้ ควันเต็มห้องแล้ว อ่ะ หยดจากตรงกลาง เออ สะดวกดีว่ะ ห้าห้านะ เฮ้ย ได้อยู่เว้ย ปกติ อีคลิปผมจะเล่นไม่เกินห้าสิบวัตต์ หกสิบวัตต์ เพราะว่ามันเดินน้ำยาไม่ทัน แต่เอ้ย แต่หยดสูบคอยเดียวผมว่าโอเคเลย แต่ว่าตัวนั้นกลิ่นจะชัดกว่า ห้าสิบห้านะ อ่า โอเค โอ้ ผมอยากให้เห็นรอบๆที่ผมพ่นมากเลยควันแม่งเต็มห้องแล้วอะ รีดกลิ่นดีมากๆครับไม่แพ้เจ้าตัวอีสิบเลยแต่ว่าเป็นหยดสูบแถมยัง ความหวานความฉ่ำมาครับ แต่อาจจะไม่เท่าอะตอมสองคอยอะไรแบบนี้คือเราจะเล่นเรื่องกลิ่นหรือไม่บางทีเราจะเล่นลวด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก เพื่อเป็น feel เอ็ม ที แอล ก็คือดูดแล้วซีก็ได้ครับแต่ขอเป็นน้ำยา nic หก nic เก้า nic สิบสองอะไรประมาณนี้เพราะว่าบางที nic สามมันอาจจะบางไปครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเปลี่ยนเป็นสำลีเคนโดโกผมว่า หรือว่าสำลีฝ้ายกลิ่นจะดีกว่านี้นะฮะแต่ตัวนี้จะได้เรื่องการซึมซับไวอะไรประมาณนี้ก็สะดวกกันไปอ้าวสำหรับวันนี้ MeeN SIAM Vape48 ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ชาคิดซีนายเวเปอร์อีกทีครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันขอบคุณทุกกำลังใจในการให้กำลังใจเรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นคนที่มาด่ามาชมมาอะไรแสดงว่าคุณสนใจผมอยู่อ่า สำหรับวันนี้ขอตัวลาเป็นจริงแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับบ๊ายบาย